ติ๋วลำ หนูติ๋วลำเหรอคะ หนูติ๋วสวัสดีลูกค้าให้แม่หน่อยสิลูก สรุปเป็นอะไรเนี่ยสรุปแม่ เอาหนูติ๋วจะกินนมตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ท้องแม่อย่าเดี๋ยวเราลอกลูก เดี๋ยวลอกลูกอย่าจับแรงลูก หนูเป็นโอ้โห เต็มหน้าแม่เลย
พอก่อนลูกพอก่อน
bubble ไอ้สมัยนั้น
พอก่อน
เจ้ามี bubble เล่นแล้วหรือ
เดี๋ยวก่อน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 ลูก
โอ้เข้าตามแม่แล้วเจ้าเจ้าติ๋วเจ้ามาจากอายารักษ์ไม่ใช่หรือข้าเนี่ยอยู่ในนางทาสนะ เจ้ามาได้อย่างไรหรือพ่อเจ้ามาไหมพ่อเจ้าอ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้โอ้โห วันนี้เรามาในธีมตัวละครที่คิดถึงนะคะเดี๋ยวมาดู
อ่ะ แช
เอาวันนี้พ่อมาเป็นไง
นี่มาครับป่านางเสือ
พ่อมา อ้าว
เยี่ยมมา
เอียมา อ้าวบุกทำเสือต้องเจอนางเสือ
งงงงง
หนูติ๋ว มีพ่อมาด้วยนะ หลายคนจำได้ไหมคะว่าพ่อหนูติ๋วชื่อว่าอะไร
ลูกค้าบอกแม่เลือกสักเรื่อง หรือว่าจะเป็นนางข้าหรือจะเป็น
อันนี้คือท่านเจ้าคุณของดิฉันเองแล้วเราก็มีลูกด้วยกันชื่อว่าหนูติ๋ว
ครับผม ครับผม
ติ๋วติ๋ว
หนูติ๋วนะคะ
ติ๋ววิ่งดูดิ
ลูกค้าบอกเอาดีๆเรื่องอะไรกันแน่
นี้ไม่ได้มีแค่พวกเรานะคะนี่แค่น้ำจิ้มค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีอีกเพียบค่ะใครที่คิดถึงพวกเรานะคะเหล่านักแสดงที่มาในธีมของแฟนๆเขาเรียกว่าตัวละครที่แฟนๆคิดถึงใครลูกแฟนๆบอกใครคิดถึงหรอ
ใช่
ใครคิดถึงไม่ทราบ คิดถึงแน่นอนนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยคิดถึง